เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Half-Life กันอีก part หนึ่งแล้วนะครับ ก็หลังจากที่หายไปประมาณ สองวัน สามวันได้ ก็ไม่ใช่อะไรหรอก
Yes, sir.
ปวดฟันครับ เออครับ yes sir อืม ตามนั้นแหละ อืม <laughs> โอเค เราก็มาต่อกันจาก part ที่แล้วเลยดีกว่า
Let's get the hell out of here.
ไป แบลลี่ อุ้ย ต้องไปทางไหน มันต้องไปทางไหน ผมไม่รู้ ผมไปทางนี้แล้ว มั่วแล้ว ไปแล้ว ไปไหนไม่รู้ ไปทางนี้ถูกเปล่าวะ น่าจะถูกแหละ โอ้ ตรงนี้มีซากแบลลี่ด้วย ฮึบ มา คือไอ้ตัวนั้นมันยิงไม่ตายอ่ะ ก็เลย ไม่สู้ เราจะไม่สู้ อุ้ย ตกใจ
Abandoning the base. If you have any last bomb targets, mark them on the tactical map. Otherwise, get the hell out of there. Repeat, we are pulling out and commencing airstrikes. Give us targets or get below.
โอเค แสดงว่ายิงถูก แสดงว่ายิงถูก ไม่โดนแฮะ อืม ผมบอก ผมบอกเลยว่าไอ้ตรงเนี้ย เมื่อก่อนอะตอนเล่นแรกๆ ผมงมอยู่ประมาณ ไม่ ไม่ ไม่ประมาณอะ ผมงม งมเป็นชั่วโมงเลยก็ว่าได้ อ่ะ นี่ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้อ่ะ โอเค ตามนั้นแหละ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ เรายิงไปที่ประตู ไม่โดนแฮะ ก็ยังไม่โดน อืม ก็ยังไม่โดนอยู่ดี อืม โอเค ตามนั้นแหละ ประตูไม่พัง <laughs> เราไปเดือ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะเจอไอ้ปลานรกนั่นอีกไหมเนี่ย อุ้ย โอ้ย โอ้โห นี่คือจะฆ่ากันให้ตายเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่คือสัญลักษณ์ Half-Life ได้ละตามนั้น ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ อะไรกันครับเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย กูหาที่ยืนในสังคมไม่ได้เลยทีนี้ ต้องไปทางนี้สินะ อะไรวะเนี่ย อ๋อขอโทษแบลลี่ ไม่น่าซนเลย แบลลี่เลยโดนยิงเลย อืม อุ้ย สู้นะเว้ยสู้นะเว้ยเออเอาเด้ เอาเด้ มาเด้มาเด้สู้นะเว้ย กระจุยไปซะ แตกไปหนึ่งโอเคจากนั้นเราก็ อะไรวะนะ หยี อืม ยังจะมีมาอีกเหรอ อ่ะหมดยัง ตายไหมตายแหละ อืม โอ้ โอ้ ลูกหมา ลูกหมา เออ ลูกหมาไล่กัด ผมว่าผมไปทางนี้ก่อน อ่ะ ให้ Black Mesa Central Complex อย่าบอกนะว่าเราเข้าทางนี้ได้ ขยันยิงเหลือเกิน เยอะมาก เอ่อ เราต้องไปทางไหนก่อน โอ้ กัดดอกละสิบ กัดดอกละสิบ โอ๊ย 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 หมากัด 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 หืม กระโดดสูงซะด้วยหมาพวกนี้ มันคือหมาหรือเห็บก็ไม่รู้ รู้เรื่อง นั่นไง โอ้ว้ายหมากัด โอ๊ย โอ๊ย อุ๊ย หมากัด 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 อื้อหือ ผมก็จะวนเวียนป้วนเปี้ยนแถวนี้ไปสักพักหนึ่งแหละ ลูกหมามันดุ อีเชี่ย อุ้ย อุ้ย หมีก็ไม่บอก อืม แล้วก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ้าวหมากัด หมากัด เนี่ย วิธีการปราบหมา หมาน้อย ยังไม่หมดอีกเหรอ อะไรพังอีกอะ โอ้ ตายไหม ตายแหละ น่าจะหมดแล้วเนาะ หมดแล้วแหละ อืม ตอนนี้มียา โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็ โดดขึ้นไปตรงนี้ อุ้ย โอ้ โดดขึ้นมาเพื่อมาทำอะไร อ๋อ โอเค ตามนั้น ตรงนั้นเคลียร์ ไปเพิ่มเลือดก่อน เปิดไม่ได้จริงๆดิ ตามนั้นแหละ ฉีดสเปรย์ใส่ไปทั่วแล้วผมอะ อืม เพื่อ อะไรวะ หืม กำจัดทิ้งก่อน เดี๋ยวโดนมันลากขึ้นไป อุ้ย หายไปไหนแล้ววะ อุ้ย กำจัด กำจัด น่าจะใช่ ต้องใช่แน่ๆ โอเค ในน้ำนี้ไม่มีอะไร Yes sir โอเค ตรงนี้เราเคลียร์มันไปแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ในน้ำอีกแล้วเหรอ ผมไม่สบายใจกับการลงน้ำเลย จริงๆนะ ผมไม่สบายใจกับการลงน้ำเลย อุ้ยเชี่ย สู้นะเว้ย สู้นะเว้ย รอบนี้ รอบนี้สู้นะเว้ย อืม อืม บอกแล้วรอบนี้สู้นะเว้ย สู้นะเว้ย รอบนี้ ขอให้มีแค่ตัวเดียว ขึ้น ขึ้นอืด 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 อ้าว อืม ขึ้นอืดแล้วสินะ เคลียร์ทิ้งก่อน โอเค โอ้โห เกลียดจริงๆเลย ขึ้นไปไม่ได้อีก อ่ะ อืม อีตัวหนอน หนอนด้วงพวกนี้ก็ดันมีเยอะอีก ไปเถอะโอ้โอ้โอ้โดนหนีบ ค่อยๆไป ค่อยๆไป โอ๊ย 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 โดนหนีบ โดนหนีบ โอ๊ย โดนเฟืองหนีบ ฮึบ ฮึบ อ่ะ ขึ้นไม่ได้อีก อ่ะ อะไรวะ อืม อืม เออ เฮ้ย อย่าติด โอเค เช็คอิน เช็คอินเหรอ เฮ้ย อย่าลืมบอก room room service ด้วยนะว่า เออ ให้เอาอะไรขึ้นไปให้ด้วย โอ้โอ อ่ะตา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 ยิงสิยิงสิปืนใหญ่อะยิงสิอุ้ย มันยิงจริงเว้ย อืม อืม ตรงนี้เราผ่านไม่ได้อยู่แล้ว ครับตามนั้น ไปแล้วเราก็ลงไปเก็บลูกปืน ครบ แต่ว่าเนี่ยกระสุนปืนกลจะหมดละ ได้คืนจากปืนพวกมันแค่ยี่สิบห้านัดเอง เนี่ยรถถังติดลาย อุ้ย อืม รอบทำร้ายนี่หว่า ไปเราไปต่อกันเลย เอ่อลิฟต์คงไม่ตกนะ อุ้ย แม่ให้พี่ได้เดินสะดวกหน่อยก็ได้นะบางที โอ้ไม่แบลลี่ทำไมนายไปนอนอยู่ตรงนั้นล่ะ โอ้โอ้โอ้ ยิงตูดยิงตูด อืม กูเพิ่งมีเกาะได้ไม่นานหมดอีกแล้ว อ้าวตรงนี้มีเกาะ อุ้ย กูไม่เกี่ยว อุ้ยโดนอะไรวะ รีแพร์เบงั้นเหรอ ขอเก็บของก่อน ผมคิดว่ามันน่าจะให้เราเล่นอะไรสนุกสนุก อุ้ย อืม นี่เนี่ย โอเค จากนั้นเราก็ขึ้นไปเพิ่มเลือดนิดนึง เอ๊ะ ตู้เพิ่มเลือดอยู่ตรงไหนนะ โอ้โอ้ยโอ้ยขอโทษ โทษ โทษ เจ็บเลย เพิ่มเลือดไปทำไมวะเนี่ยเมื่อกี้ อ่า เป็นการ ยิงได้บ้านบึ้มมาก อุ้ย ไม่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 ใช่กูสิไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ย อืม ตัวแตกไปซะ พอกูก็จะตัวแตกเช่นกัน เม่ อืม คงยังไม่มีอะไรหรอกมั้งตอนเนี้ย โอเค ก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนดีกว่า มุมสงบใครๆก็ชอบ แล้วเดี๋ยวเราต้องลงไปใต้ดินอีกเยอะ ก็ นั่นแหละอย่างที่คิดไว้มันไม่ให้เราลงเอ้ยมันไม่ให้เราออกข้างๆ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างนู่น ก็โอเคครับเดี๋ยว ผมขอตัวจบไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า part นี้แล้วเดี๋ยวเรามาไว้เจอกันหน่อยที คลิปหน้าครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ part นี้ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย